เห็นหมู่พี่น้อง ไม่ปรองดองเราไม่เข้าใจ เห็นตรงกันไหม ไม่พอใจตนก็ไม่เอา ไม่รู้ประโยชน์อะไร ลืมใช่ไหมเขาเป็นพี่น้องเรา ไม่รู้ก็โกรธเบาๆ โปรดบรรเทา ค่อยๆศึกษาฟังโปรดฟังไว้ ให้ขึ้นใจคำอัลลอฮ์ว่า ฟังศาสนา ด้วยศรัทธากลัวอัลลอฮ์เจ้า ให้รู้และบอกต่อไป ดีกันไว้โอ้พี่น้องเรา คณะใหม่ คณะเก่าไม่มีเลย ในวันนี้มีแต่สาย สายเชื่อคือศาสนา